เราเห็นแล้วช่วงที่แล้วว่าเทคโนโลยีดิจิทัลมันสำคัญไม่ใช่แค่เฉพาะในกระทรวงดีอีคือมันทุกกระทรวงอ่ะใช่ทุกกรมเลยอ่ะ
มันต้องไปทุกกระทรวง แต่ไม่ใช่บางกระทรวงเขาไม่เริ่มนะหลายกระทรวงเขาเริ่มแล้วนะนี่จะพาไปดูเลยเขาบอกกรมปศุสัตว์เองก็ไม่หยุดนิ่งนะคะมีการยกระดับเรื่องของการบริการภาครัฐด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันสิคะ
ฮะ ครับ
กรมปศุสัตว์ได้นำระบบดิจิตัลมาใช้ยกระดับการให้บริการเพื่อความปลอดภัยด้านสุขภาพสัตว์และความมั่นคงทางอาหารของประเทศโดยได้พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่ออำนวยความสะดวกและควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์และซากสัตว์อย่างเป็นรูปธรรม ระบบสำคัญที่ได้มีการพัฒนาได้แก่ หนึ่ง ระบบการเคลื่อนย้ายสัตว์และซากสัตว์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือเรียกว่า e-movement เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการขออนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์และซากสัตว์ซึ่งช่วยลดขั้นตอนเอกสารและเวลาในการดำเนินการ ข้อมูลยังถูกนำไปใช้ในการควบคุมป้องกันและเฝ้าระวังโรคระบาดสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ระบบการทำเครื่องหมายและขึ้นทะเบียนสัตว์แห่งชาติหรือเรียกว่าระบบ เอ็น ไอ ดี เป็นฐานข้อมูลประชากรสัตว์ที่มีการขึ้นทะเบียนจากหมายเลขประจำตัวสัตว์มีข้อมูลประวัติสัตว์รายตัวเจ้าของสัตว์สุขภาพสัตว์สถานที่เลี้ยงและเชื่อมโยงข้อมูลการเคลื่อนย้ายจากระบบ e-movement สาม ระบบติดตามยานพาหนะบรรทุกสัตว์และซากสัตว์ผ่านระบบ จี พี เอส Tracking หรือเรียกว่าระบบ ดี แอล ดี E-Tracking ใช้ จี พี เอส Tracking เพื่อติดตามยานพาหนะขนส่งและซากสัตว์แบบเรียลไทม์ทำให้การกำกับดูแลเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในใบอนุญาตเคลื่อนย้าย และ สี่ E-Privilege Permit เป็นสิทธิการเคลื่อนย้ายสัตว์และซากสัตว์ภายในราชอาณาจักรด้วยวิธีพิเศษสำหรับผู้ประกอบการที่ได้รับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์สามารถยื่นใบคำขอและออกใบอนุญาตเคลื่อนย้ายได้เองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วยสนับสนุนการทำงานของภาคธุรกิจให้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น นี่คือก้าวสำคัญของการพัฒนาภาครัฐสู่ยุคดิจิตัลที่พร้อมสนับสนุนเศรษฐกิจฐานราก เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม กรมปศุสัตว์มุ่งมั่นพัฒนา บริการด้วยใจ ก้าวไกลด้วยเทคโนโลยีเพื่อภาคปศุสัตว์ไทยที่มั่นคงยั่งยืนและปลอดภัย
ปิดท้ายอัปเดตหน่อยครับพี่รัฐ
ชัดเจนละ
ครับ
บ่ายนี้บิ๊กเล็กนะคะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์จะเข้าพรรคภูมิใจไทยตอบรับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม clear cut และชัดเจนสำหรับกระทรวงนี้ละ
ครับผมวันนี้หมดเวลาครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ